ค่ะ วันนี้ก็จะมา โชว์การสอนออนไลน์ผ่าน Microsoft Teams นะคะ โดยที่ใช้ iPad ในการ แคสหน้าจอลงไปที่คอมพิวเตอร์นะคะ ก็ เริ่มแรกเราต้องมีโปรแกรมที่ชื่อว่า ไฟว์ เค Player นะคะ ไฟว์ เค Player เราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมลงมานะคะ แล้วก็ ในหน้าจอ iPad ของเราเนี่ย ให้ scroll down ลงมานะคะ scroll down ลงมา แล้วก็กดที่ Screen Mirroring ได้เลยนะคะ Screen Mirroring เราจะเจอ ไฟว์ เค Player แล้วก็ชื่อแล็ปท็อปของเรานะคะ เราก็กดเข้าไปเลย แค่นี้เราก็จะ แคสหน้าจอ หน้าจอก็จะไปอยู่ที่ ที่ คอมและเรียบร้อยนะคะ เราจะเปิดอะไรดูก็ได้เลย อย่างปกติก็จะใช้ Good Note ในการสอน นะคะ ก็ ก็ เขียนอะไรไปก็ ก็จะขึ้นที่หน้าจอเลยนะคะ เราเขียนอะไรไป มันก็จะขึ้นที่หน้าจอเลยนะคะ เขียนอะไรไปขึ้นที่หน้าจอเลย ก็ หลังจากนั้นก็เปิดโปรแกรม Microsoft Teams ขึ้นมานะคะ อันนี้จะลอง เล่นเฉยๆนะ เปิดไปที่ ที่ กลุ่มที่เรามีอยู่นะคะ ก็กด Join Now ไป นะคะ แล้วเราก็ share screen โดยมันจะขึ้น มันจะขึ้น iPad ของเราอยู่ นะคะ มันก็จะ share screen ได้เลย นะคะ share screen ได้เลยนะ เราจะเขียนอะไรมันก็ขึ้น อย่างสมมุติจะเขียน hello มันก็จะขึ้น hello นะคะ เห็นไหม มันก็ขึ้น hello เราลบมันออก มันก็จะหายไปนะคะ โอเคนะคะ
ถามว่าทำไมไม่ใช้ iPad ในการสอนผ่าน Microsoft Teams ไปเลย ทำไมต้องมาแคสผ่านหน้าจอคอมด้วย เพราะว่า iPad เขามีจุดบอดอยู่จุดหนึ่งตรงที่โปรแกรมโน้ตต่างๆเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะเปิดไฟล์เสียงพร้อมกันไปได้ อย่างเช่นตัวอย่างตามหน้านี้เราอยากจะเปิดให้นักเรียนฟังว่าข้อหนึ่ง คนเจ้าของภาษาเขาพูดว่า Esa peluquería es nueva en el barrio อยากจะเปิดพร้อมๆไปกันให้นักเรียนเห็นด้วยว่าเขาพูดแบบนี้นะ แล้วเขียนแบบนี้มา iPad ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเปิดที่คอมพิวเตอร์ พร้อมพร้อมไปกับการแคสหน้าจอ iPad ไปด้วยค่ะ นี่คือเป็นเหตุผลนะคะ